รู้ค่ะ ยังครับ เจมุกใจเย็น อ๋อ พี่นัทยังไม่มีเมียเหรอจ๊ะพี่นัท พี่นัทมีเมียไหมคะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า ไอคนนี้มันน่าจริงๆ สวัสดีค่ะ พี่โจนะบางไทรสวัสดีจ้า ตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะ เออ หรือจะเลยก็ได้นะ หรือจะเลยก็ได้นะ ไม่ติด มันน่าจริงๆ คืนนี้ต้องเก็บไปนอนฝันดีแน่ๆเลย ทำไมคะ เอ็งอยู่ไม่เป็นไอ้จอนเอ้ย ไอ้ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมัน ที่นี่ไม่ใช่ที่ของไอ้จอนนะ เป้าหมายไม่รอดครับเจ๊ ถ้าไม่ติดว่าคืนนี้เฮียไลฟ์นะ จะไลฟ์ซะเองเลย จะจัดการซะเองเลย มันติดตรงที่เฮียไลฟ์นี่แหละ มีเมียไม่เป็นไรชอบเขา ไม่ได้ชอบเมียเขา เออ เขายังนั่งอยู่คนเดียว เขายังอยู่คนเดียว ตราบใดที่ยังไม่มีผู้หญิงเดินเข้ามาแสดงว่าเขามากับเพื่อน เราต้องรอแสดงว่าเขามากับเพื่อน เพื่อน เพื่อน เขามากับเพื่อน สวัสดีค่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง นี่รู้จักมุกรังสิตไหมคะ พี่รู้จักมุกรังสิตไหม เขาแอบดูอยู่แล้วมั้ง ไม่เขาไม่ได้แอบดูหนู หนูนี่แหละแอบดูเขาอยู่ค่ะ ถามหน่อยให้หนูไปนั่งเป็นแฟนไหมคะ มีเมียไม่มีผลท่องไว้เขามากับเพื่อน เธอให้เราไปนั่งเป็นเพื่อนไหม เนี่ยเจมุกรังสิต รักเขาว่ะ เริ่มน่ากลัว รักเขาอ่ะ เขาน่ารักอ่ะรังสิตไม่ค่อยเบา ใจเย็น ไม่ต้องทำแล้วงาน เออ เดี๋ยวก็เสร็จ อุ้ยเขาลุกขึ้นแล้ว เขาลุกขึ้น เขาลุกขึ้น เขายืนแล้ว เขามากับเพื่อน เธอเรียกซีเจมุกรังสิตเขามากับเพื่อน เขามากับเพื่อนค่ะ ถามได้นะคะ ทุกคนดูดิเขาจอง iPhone 17 กันอะ ดูดิคนเยอะปะเขามากับเพื่อน เขามากับเพื่อนค่ะเขามากับเพื่อนค่ะเนาะ เขามากับเพื่อนค่ะ